วันนี้น้องเก้าทำอะไร
ทาครีมให้พ่อ
โอ้ครีมอะไร
ครีมโลชั่น โอ้ย บีบยากจัง โอ้ย
ทำไมถึงต้องทาเนี่ย ทาให้มันเป็นยังไง
มันขาว
มันขาว โอ้ มันจะขาวไหมล่ะเนี่ย
ขาว
ต้องปิดยี่ห้อด้วยนะ เดี๋ยวเขาว่าเราโฆษณาให้ เราไม่ได้โฆษณาใช่ไหม
ทาทั่วๆทาทั่วๆทีก็ถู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 ดีๆลูกเอาสองมือถูดีๆ ทำดีๆลูกทำดี
โอ้ย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ทำไมเป็นขาวอย่างนี้โอ้ขาวจริงๆด้วยโอ้โห ขาวทันตาเลย โอ้โหเห็นผลทันตาเลย ดูตรงที่ไม่ทาสิดำปึ๊ดเลย
มันปึ๊ดอยู่แล้ว
ดำปึ๊ดปือเลย
นี่ขาวไหม
โอ้ขาวมากเลย
ตรงนี้ขาวไหม
ไหน
นี่
โอ้โหขาวจัง ทำไมแขนพ่อมันขาวอย่างนี้
ดูทาครีมให้
โอ้
นี่เห็นไหม
ทามันจะไม่ทั่วเลยเนี่ยรูปมันเสร็จสิ นี่ไง มันซึมเข้าไปแล้วครีมมันซึมลงไปแล้ว
ซึมแล้ว
โอเค โอเคแล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหม ก่อนพ่อทำยังไง
ทำขาทาขา
อย่าลืมอะไร
ทาอย่าลืมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ